สวัสดีครับ ผม Failbreaker นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับกลุ่ม E ของบอลยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มครับ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ คือ <laughs> คราวนี้กลุ่ม E เนี่ยก็อย่างที่บอกมีสเปนกับโปแลนด์นะ ก็เล่นได้แล้วเมื่อความสมหวังกับความผิดหวังมันมาคู่กันครับ <laughs> เพราะว่ามีทีมหนึ่งที่ต้องสมหวังแต่อีกทีมหนึ่งต้องผิดหวังกันไปครับ <laughs> ซึ่งทีมที่สมหวังนี่คือสเปนนะซึ่งก็น่าจะอึดอัดมาจาก2นัดที่ผ่านมากดสโลวาเกียยับถึง5-0กันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> แต่สเปนอาจจะหัวร้อนนิดนึงโดยเฉพาะแฟนคลับโมราต้าครับ เพราะว่า2ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทำเข้าประตูตัวเองนะครับโอ้โหโคตรซวยนะครับ โดยเริ่มจากมาตินดูบัฟกาของสโลวาเกียทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 30 ครับ และในนาทีที่ 45+3 ครับอเมริกลาป็อกนะซึ่ง <laughs> ก็ทำประตูเข้าไปได้ ทำให้จบครึ่งแรกนำ 2-0 เลยครับโอ้โห แล้วพอครึ่งหลังมานี่โอ้โหก็กดใส่ไม่ยั้งครับเริ่มจากปาโบซาราเบียนาทีที่ 56 ครับ แล้วก็เฟรันตอเรสนาทีที่ 67 นะครับโอ้โห <laughs> แล้วก็ <laughs> เรื่อยๆแล้วทำเข้าประตูตัวเองมาแบบเปิดปิดกันเลยทีเดียวเพราะว่า ลูกที่ 5 นี่คือยูรัสคุชกาของสโลวาเกียก็ทำเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับ <laughs> แต่ที่จริงอ่ะไอ้จังหวะมาตินดูบัฟกานี่คือโอ้โหถือว่าค่อนข้างซวยครับเพราะว่าบอลเด้งมาแล้วมันโดนตัวเองเข้าประตูไปครับก็ซวยกันไปครับ ส่วนแน่นอนทีที่ผิดหวังนี่คือโปแลนด์นะซึ่งเรียกได้เลยว่าโคตรผิด <laughs> โคตรแบบ <laughs> คือโคตรเสียใจมากเลยทีเดียวเพราะว่า <laughs> อุตส่าห์แบบมีความหวังนิดหน่อยสุดท้ายก็จบที่3-2โดนสวีเดนกดเข้าไปครับ <laughs> โดยสวีเดนนำไปก่อนถึง2-0จากคนเดียวแล้วคือเอมิลฟอสเบิร์กตั้งแต่นาทีที่ 2 ของเกมเลยครับ <laughs> ซึ่งก็เรียกได้ว่าโปแลนด์นี่ ประกบกันมั่วซั่วมากจะโดนฟอสเบิร์กยิงครับโอ้โห แต่ที่จริงอะก่อนที่ฟอสเบิร์กจะยิงลูกเสาเนี่ยโปแลนด์เกือบจะยิงได้แล้วแต่ ไอ้เชี่ยแม่งโมง2ทีติดไอ้ห่าแล้วจังหวะ3เลวานเสือกมีเพื่อนเข้าไปยืนขวางให้ยิงไม่ได้ครับก็ซวยไปแล้วสุดท้ายก็จบ เอมิลฟอสเบิร์กก็ลงโทษด้วยการยิงแม่งสเลนในนาทีที่ 59 ครับ <laughs> แต่บอกได้แล้วโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็ คือผู้จุดประกายความหวังแห่งชาวโปแลนด์อย่างแท้จริงครับเพราะมายิงกด2ประตูรวดกันเลยทีเดียวโดยประตูแรกเนี่ยอีก2เกิดขึ้นภายใน2นาทีหลังจากที่ฟอสเบิร์กยิงครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งคือนาทีที่84นะครับโอ้โห แต่ก็นะครับ เมื่อมีผู้แบบ จุดประกายความหวังก็ต้องมีผู้ดับฝันนะครับ ซึ่งคนที่ดับฝันคือวิกเตอร์คลาสซันนะครับของสวีเดนครับยิงเข้าไปครับในนาทีที่ 90+4 กันเลยทีเดียวครับ ดับฝันกันอย่างแท้จริงนะครับก็เรียกได้แล้วว่าค่อนข้างผิด น่าจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้รวมถึงมาเตอุสคลิกด้วยนะครับโอ้โห ก็ โอ้คุณแทบจะหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็พยายามจะไม่หัวร้อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องมีเยอรมันต่อนะครับ ซึ่งมาพูดถึง ผลการแข่งขันเข้ารอบอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ทีมที่เข้ารอบก็คือสวีเดนกับสเปนนะครับโอ้โห ก็คือสวีเดนนะเป็นแชมป์กลุ่มมี7คะแนนนะครับโอ้โหส่วนสเปนก็ จากที่คนเขากลด่ามานานพอชนะทีนี้ขึ้นที่2กันเลยทีเดียวนะครับ มี5คะแนนครับส่วนทีมที่ตกรอบเนี่ย2ทีมเลยครับคือสโลวาเกียกับโปแลนด์นะโปแลนด์เก็บได้แค่แต้มเดียวครับ ส่วนสโลวาเกียเนี่ยมี3คะแนนแต่ด้วยความที่ว่า3คะแนนนี้นี่โห แค่3คะแนนมันไม่พอแค่3คะแนนนี่หนักเลยนะไปโดนสเปนกดถึง 5-0 คือไม่ต้องถามว่าเขาเข้ารอบหรือไม่เพราะว่าถามว่าตกรอบนี่คือ ถ้าในบรรดากลุ่มที่อันดับ3เนี่ยมันแย่สุดหรือเปล่าโอ้โห ก็ จัดว่าซวยกันไปนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ ตามติดชีวิตมาเตอุสคลิกแล้วก็เดียโก้ยอเรนเต้ครับ ก็นะครับจัดว่าน่าเสียดายสำหรับมาเตอุสคลิกที่ถึงแม้ทีมของเขาร่วมมือกับเลวานก็พยายามแล้วแต่ เลวานก็แบกไม่ไหวสุดท้ายก็จบกันไปครับ ก็นะครับหากชอบนะให้กดไลค์หากชอบมากๆให้กด Subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงครับก็รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ